นี่ทุกคน นี่หน่อไม้ เห็นแล้วไป โอ้ยเห็นหน่อไม้ดอกใหญ่แล้ว
สิแล้วสิแล้ว โอ้ย
มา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 เบิ่งนะนี่นี่นี่
มีดอกมันเสยเนาะยัง
นี่
มันก่อน้อมเนาะ
อืม น่าตา คิดว่าเราสิบิได้โดกมันได้ โคตรมื้อนี้ก็มาพบกับช่องการ์ตูนสาวภูไทคือเก่าเนาะมื้อนี้ พาสิพาไปหาหน่อไม้แล้วก็มาแกงเพราะว่าค่อยมาบ้านมื้อวานนี้มื้อนี้ค่อยพักเนาะไปทุกคนไปไปเบิ่งน้ำเดี่ยวว่าค่อยสิหาได้บ่ ไปกันเลยทุกคน เห็นแล้วมาเอ๊ะ โอ้ลมมาอยู่ลมระวังโต๊ะของมะขามได้ อืมหวานไม่ไร ส้มหน่อยนึง มะขามกลาง นะทุกคน นี่จ้าทุกคนลองกินสิมึงดู เปรี้ยวปากเนาะ พอแล้วพอแล้ว เออ ต้มละ ตอนนี้ก็เคยจะมาฮอดบอนเฮาสิหาหน่อไม้แล้วเนาะ หาทางเฮากันทุกคนหาทางปีนเฮาก่อน เสียงจะเป็นวัดนะจ๊ะเนาะ ค่อยกลับมากับน้องสาวเนาะมื้อนี้กะ แม่ติ๊กหน้า มากับแม่ติ๊กหน้าล่มกะล่มแห้งๆนะทุกคน แห้งอหลีได้ล่มมื้อนี้นะ
ทุกคนตอนนี้เราก็เห็นหน่อไม้แล้วเนาะตอนนี้เราก็เฮินสาวตูนขึ้นไปปีนเอาหน่อไม้ เบิ่งแต่ลมพัดก่อนหน่อไม้เบิ่งไหมโอนเอ็นโอนเอ็นสิ ระวังตกได้ <laughs> หน่อไม้ก็บิได้รดน้ำมันยามนี้มันก็บิเยอะไปเลยเนาะเพราะว่า ปะตามธรรมชาติ
ทำไมกันทุกคน ขึ้นได้ลงไม่ได้บัด ลมแห้งขนาดแล้ว เขาเจ้าหาที่ไร เห็นเขาเจ้าเอาอยู่ห้อยนั่นเถอะ แหน่งมันเห็นนั่นแหละจ้า
มีบ่
นี่ละแหน่งมัน
โอ้ย
ตอนนี้ก็เห็นหน่อไม้แล้วจ้าทุกคน แน่ นี่จ้ะ ที่แหน่งที่สอง เห็นนี่ละแหน่งที่สามอะ แหน่งที่สาม ทุกคนตอนนี้ก็จะเห็นแหน่งหน่อไม้เยลเด้อ โอ้ยอันนี้ก็ก็เอาเด็ก
ซับเอา
แหน่งเมื่อกี้เขาเนี่ยขยะ โอ้
<laughs> เบิ่งทุกคนมีแต่หนามทั้งหมด
น้ำก็ออกมาได้แล้ว คิดไป <laughs> น่าจะหนามทั้งหมด โอ้ยจอขาด พละหนาม
เออเออ
อ้อได้บนนี้หนามเนาะ ถ้าแหน่งแล้วยุทธเอาไม่ได้แล้วมันโหกแห้งแล้วตั้ง แต่ตั้งลมแห้ง แม่ติ๊กหน้าเข้าไปเอาแหน่งน้องใหม่แล้ว ได้บ่เออเราได้แหน่งนึงเอามา
แหน่งเดียวนะ
ได้แหน่งเดียวหาแหน่งมันนั่นแหละ นี่จ้ะ ตอนนี้ก็เห็นหน่อไม้อีแล้วทุกคนเอ้ยปีนหน่อไม้ก็ โอ้มัน ที่เลิกก็แหน่งเลยที่เพิ่งมาเห็นก็แบบขึ้นมา ยันไม้ดีดมือ ที่เลิกละ เราจะมาเมื่อกี้
นั่นน่ะ
แต่มามาเอาเรื่อง ไปหามันใหม่ นี่จ้ะทุกคน ได้อีกละ จะเห็น หาบ่ ว้ายเห็นอะไรดอกใหญ่แล้ว
สิละสิละ โอ้ย
มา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 เบิ่งนะนี่นี่นี่
มีดอกมันเสยเนาะยามนี้กะ
เออนี่เฉยเนาะยาม
มันก่อน้อมเนาะ
อืม น่าตา
เอ
เอามาเบิ่งดู
อตะ อืม
นะทุกคนนี่นี่นี่
โด่งมันทุกคนนี่
นี่ทุกคนโด่งมันโป๊ คิดว่าเราสิบิได้โด่งมันได้ นี่ทุกคน นี่ทำไม อ่ะ เห็นแล้วไป เมิดแล้วคือสิเมิดแต่อันเดียวนี่แหละตัวนี้ หน่อไม้กกมานอก
อืม คักอลีเนาะ
โอ้นะทุกคนได้หลายแล้วนะ
พอแกงแล้ววันนี้เสอะ
พอแกงแล้ว ไปข้างนอกค่ะไปหาคุดกระปูบอก
ไปหาคุดกับปูแดงเซอร์วันนี้นะ
มาหาคุดกระปูแดงปะพอแกงแล้วได้สำนี้
ทุกคนตอนนี้เฮากันมาคุดมันแก้ว
หามันแก่เพราะว่าเฮ้อมันมีมีแล้วเนาะ
ม
มันอันนั้น งัวควายเขากินมันเนาะ
<coughs> หาเมื่อเซอร์แกงหน่อไม้เนาะมันแก้วเนี่ย
เออหาซ่าเอาทุกคนเอ้ยหาซ่าเอาตามดินนี่
นี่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 
เอามันก็แกงแล้วไหมแม่นบ่ตัวนี้นะ
แม่นล่ะ
น้อยอลีนะ
น้อยก็เอา
เอาบ่ น้อง นะน้อยน้อยลูกปลาลอยนี่เอาอันนี้กัน ว้ายเห็นแล้ว นี่อ๋อเสียมซับจนยะเมิดละ
ชิละโอ้ ย
น่าอ่ะ โอ้โหดี
นี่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 
เออ ได้หลายแล้วมันกลายพ่อแกงแล้วพ่อมกละ
<laughs>
ตัวน้อยนี่มันก็แกงเสื้อหน่อไม้นะแซ่บได้ทุกคนมันมัน ลองหาเบิ่งอีกก่อน อุ้ยแม่งพอแม่กระหนูน นี่ แม่ขนุนเนาะ
เออนี่นี่มันแก้วนะนี่
เออ อือแม่ขนุนมันบ่ยามนี้นะ
อือ
หน้าไข่มันนะอือ
เอามาจี้ใส่แกงหน่อไม้ก็แซ่บ
แกงหน่อไม้นี่แหละ แกงหน่อไม้แบบครบเครื่องมันยุ่มันยากเลยนะ หมดแล้วบ่ได้เนาะ
นี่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 ทุกคนนี่นี่
อู้
<laughs>
งามมาลีเนาะ
อืม
ว่าแล้วบีได้แล้วพลว่าได้ หมด เพราะว่า ก็มันว่าแล้วบีได้นะมันมีมีฮอดเคอมัน โอ้ควายกินเมิดละ
แล้วนี่
สิเลอ
ซับ
อืม
โหพอดีเนาะ มาขุดมาต้มหวานกับพ่อมาขุด
แม่นแหละต้มหวานกันพ่อครูเสอะ หาเบิ่งเงามัน เคอมันมีเห็นแล้ว <laughs> คือทุกคนตอนนี้ก็จะค่อยก็หาหน่อไม้มาแล้วก็มาแวะอยู่เฮือนอัน อ้ายเนาะแล้วก็มาแล้วก็เห็นมาโบบแล้วก็เอามาโบบมานี่มาแกงหน่อไม้ ขมบ่ต้าหรือหวาน
หวาน
เอออ่ะพอ พอเสิร์ฟแกงหน่อไม้แล้วอื้อมา
สามสามลูกพ่อ
เออพอละ ป้ามาแต่หาหน่อไม้ได้หลายนะนะ ป้ามาแต่หาหน่อไม้ได้หลายบ่หน่อไม้ป้าล่ะ
ติ๊กหน้าเอสไปเลย
ฮะ นักน้อยโอ้ย
<laughs>
ป้าเล่นหน่อไม้หลายบ่ แล้วตาถือมันนะ มาให้แม่บ้าง หาว่าพวกนายทางบ้านนี่
โอ้ได้หลายเนาะ
ต้องสิแกง
แกงจะพอจะแง่หน้าแห้งแซ่บไม่พอจะแง่หน้าแห้ง
ไปเมื่อไปล่าตังหากไป
มาว่าว่าพี่มาว่า
ไป
น่ะง่ายมาเยี่ยมเราไหม
เออ มาโบกมาบี้พวก
ครบสดเลยไปกินน้ำเดียวได้กลางเว้น ตอนบ่ายแล้ว
หมูกินแล้วหมูกินข้าวแล้ว
หน้าหันเยอะแยะเลยนี่นะ
พิกหน้าไปเมื่อไปลูกไป
วิธีเลยนะปะ
กิน นั่นซื้อจ้า
เออกินจ้ามยกไปกินแกงหน่อไม้มาง่ายน้ำเดียว
กินมาแล้วเป็นไทยใหม่เนาะเออ
โอ้ไปกินน้ำเดียวมาไกลหลายนะ
มึงจะกินได้
เออ ติดหน้ามือเลย นี่เฮาก็ฮอดเฮิดแล้วทุกคน เซอร์อีเม่เด้ คนคอยก็มาฮอดเฮิดแล้วคอยก็เอาหน่อไม้คอยหามาแล้วไปขี้อ้างแม่คอยก่อน
อันนี้ทอนค้าอันอาหาร
นายแม่ดอกหน่อไม้มูนะเบิ่งดู
อืมเอาสิเลยได้ลายกระโดดนี้
บ่ไกลหลายนี่
มาโบกได้จ้ะ
เนี่ยมาโบบก็ได้
เอาหายเพิ่ม
เอาเพิ่นไอ้ปั่นท่าน
ของเพิ่ม โอ้ยของนางติ๊ก
ทุกคนตอนนี้ก็มาฮอดเฮิดแล้วก็สิเก่งแล้วก็ใบเนาะใบแล้วก็แกงหน่อไม้เขาก็ได้หลาย แม่เอ้ยหน่อไม้ก็ได้เยอะ
ขอปั่นนั่นก็ได้ขอปั่น
เอ๊ะอันนี้ล่ะ
เอานะห้าหน่อไม้นะ
ได้ไปเอาอยู่ห้างนายอันนั้น
เยาวนาอิตาโฮง
นายผมได้มาเดี๋ยว
เขาอยู่เฮ้อท่านนะ
อยู่ เด้อ
จำเลยของมากิน
จะเพิ่ได้ฟัก
เฮ้ยได้
หน่อไม้นี่นะ
เฮ้ยได้แค่หมุนแก
มุนมาละหน่อไม้นี่ตาเอ้ย เพิ่ได้ฟักกันเนาะ
นี่นะเนาะ
ฮะ
เวลาเอา
มีได้ใบแล้วก็พักเลยหน่อไม้นะ บอก พักเลยหน่อไม้นะมีได้ใบเลย หวาดู
ได้ได้หมดเลยนะ
ใบแล้วแหละ
มือได้
ใบมีเป็น ลมพัดเนาะ สาดนะลมพัดแห้งอันนี้
บอกทุกคนมา ทุกคนมาไหมง่ายเหรอ
ทุกคน มาแกงหน่อไม้น้ำติ๊กหน้าเด้อ ว่าแม่อีลา
จุดง่ายได้ไหมง่ายๆเหรอ
ทำไม ไหว้กับจ้า
เอ๊ะก็บ่เป็นเนาะหนุ่มมันนี่มวยนะ
ฮะ
ไม่ดูทำไมนะ
เอาหน่อไม้หน่อย มี อลี่ มีน้อยก็เฮ็ดเป็นติหมุนมาแล้วหน่อไม้นะเนาะ
ได้
ย่าหมุนมาแล้วหน่อไม้นะเนาะ
เออผมส่งให้ไปนะ
นะต้องมาต้องปีนี่ มึงพี่เดี๋ยวว่าตรงนะ มาปลาใบเฮ้อนั่นนะมา หนองไงนะ
คอยว่าน้ำปลานะเธอบอกเลย
บ่คอยแล้วก็โดย
โอ้ย
เออ เวลาเขาเอิ้นติ๊กหน้าเวลากะโดยนี่ละว่า ทุกคนตอนนี้การหน่อไม้ฮะกับใบแล้วแล้วนะนะ วันนี้นะเฮาไปล้างไปล้างแล้วก็ทุบแล้วก็เอามาแกง ไปทุกคน
ล้างยาว
ไปล้างอยู่เนาะพู
ไปล้าง
ล้างอยู่เนาะอยู่นะ
มาสบายดี เอฟ ซี นะไหม
สบายดี เอฟซีนะ
แล้วล้างเนื้อปะกูหาย นะ
สบายดี เอฟ ซี
เบอร์ปลาอันเอาอันนี้ออกก่อน
แล้วแกงมันไหม
จอนแม่ชอบนะ
คน
น้ำเธอไหม
ฮะ
จอนแม่เธอนะ
อ่ะ จอนก่อน อย่านำชื่อ เบอร์
แค่น้ำได้พวก
พอแล้วนำนะ
ไปเทิดไปกินปิ้งปลานี่แม่เทิด
คนน้อยๆคือว่าเป็ดกระดอก นี่ค่ะก็ทุบเอาเนาะทุกคนเนาะไม้นะ ทุบเอาแล้วมันกลิ่นอ่อนนุ่มนะทุกคนมันแซ่บนะ หน่อไม้กับหน่อไม้อ่อนๆ โอ้ยตกทีหลัง อันนี้นะมันสิเป็นแบบ โด่งใหญ่แน่นะทุกคนก็เลยอัน เฮ็ดเป็นอันนั้นอ่ะเฮ็ดเป็นต้อนเอา ซอยเอาเป็นเป้งเอา นะทุกคนเอาไหมก็ได้หลายๆนี่แหละ ตอนนี้ก็แล้วแล้วได้ทุกคนเอ้ยยังเหลือน้อยเดียวนะ ยังเหลือแต่แหนงน้อยมัน
เขาจะหม้อน้อยอยู่ไอ้ตาเอ้ยทุ่งเงินกลางกันนะไว้เธอบางแมลง
แบบเราล้างแล้วแล้วมีแต่ไปอันนั้นแล้วไปต้มเลยแบบนี้นะเนาะทุกคน เอาเสิร์ฟเลยเนาะทุกคนวันนี้กะ มันฟดละ เราก็ต้มไว้ต้มไว้มันจืดแล้วก็จึงมาแกง ได้พอแกงเสิร์ฟ คิดว่ามันหลับไม่ได้ยังได้ไปหามื้อนี้นะ นะทุกคน ตอนนี้ก็กำลังต้มไว้ก่อนทุกคนเอ้ย ตอนนี้ก็นอนทุกคนหน่อไม้ฮะก็เริ่มจืดละ นะทุกคนอันนี้ก็คือมะโบบ มาโบบกับมันมันตัวคุดอยู่นะไหฮะแหละเอามาเสิร์ฟแกงหน่อไม้ เสิร์ฟไปเลยแล้วในแกงหน่อไม้นะ
เธอเข้าเบอร์แล้วได้
เสิร์ฟข้าวเบอร์
อืมเข้าเบอร์แล้วก็มาโบบแล้วก็นี่อันมันแก้วอันเฮาขูดนั่นเด้
เออ
อืม
เป็นแต่แซ่บเนาะหอมปลาแดะเลย
เออถ้ามันสุกจักหน่อยก็กินได้เลยนี่นะเพราะว่าเฮาหากะเซอร์กินนี่
อืมนะทุกคน เป็นแต่แซ่บอะไรแกงหน่อไม้นะ
นี่ทุกคนเฮาก็เอาผักสะแงงหน้าลงบัดนี้นะทุกคนขั้นตอนสุดท้ายเนาะ
ผักสะแงงหน้าห้าวบ่
เออเอาผักสะแงงหน้าห้าว
หอมเลยทุกคนสะแงงหน้าห้าวก็
ถ้ามีมีผักสะแงงหน้าดีบเด้เพราะว่ายามนี้มันต้อง ได้ตะแห้งไว้
ตาแห้งแล้วได้กินหมดปี
อืม
สิมึงดูตาฮะ
กินมันกันได้ทุกคน เป็นแต่แซ่บอะไร โอ้ยตาเอาต้นน้ำไม้ก็ นี่ทุกคน
อืมเป็นแต่แซ่บเลยนะตอนมันกะ
แซ่บแล้วทุกคนเอ้ยหอมผักสะแงงหน้าห้วนๆ
แซ่บบ่ อือหือ
แซ่บแล้ว มาก็จุดทุกคนแซ่บ
แซ่บแซ่บ
ๆอืม
มาทุกคนวันนี้คอยสีลองซิมเบิ่งแม่ติ๊กหน้าว่าแซ่บ ก็สิกินว่าก่อนมันสิแซ่บบ่ อืมแซ่บอหลีพอดีเลยกำลังหิวข้าวพอดี นะทุกคนแกงหน่อไม้นะ อืมนะ แต่แซ่บเลยเบิ่งไหม
อืม
เสิร์ฟกับปูแดงแห้งสุดยอดเลยเนาะ
อืมเศษแต่ขาดกระปูแดงเนาะก็เลยมีโน่กระปูแดงไปเลย
อืมกับคูดมันนี่ก็บีได้ซ้ำ อืม เอาไปกินนะมันเนาะ อึ๊บ ตักเนาะตักไปกินเนาะ
อืม
หอมชมพวนสิ แกงหน่อไม้มาง่ายคักแน่เลยง่ายบ่ายสองเลย <laughs> บ่ายสองหรือบ่ายสามนี่แหละ โอ้ มีเห็ดกระด้างอีกทุกคนนี่ อือหือ มานี่ก็ไปกินเลย นี่จ้า ทุกคนแกงหน่อไม้ข้าวกระเซ็ตไปที่เรียบร้อยแล้ววันนี้ก็ข้อกระสิบไปกิน ทุกคนมาฮอนนี่ก็ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้เนาะเป็นแนวเลิกอะฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้คอยให้คลิปต่อๆไปเด้อทุกคน บ๊ายบาย